เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ข้าเจ้าร้องตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่ข้าเจ้าใช้สอนลูกศิษย์ตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอกนะคะแต่ เราอะค่ะ พัฒนาความสามารถ ในที่ที่คนอื่นเขาต้องการเราอะค่ะคนส่วนใหญ่ ต้องการเราเราก็จะใช้สำหรับทำมาหากินได้นะคะด้วยความที่ว่าข้าเจ้าเนี่ย พึ่งปัญญาตัวเองอะค่ะในการหาเงินเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะคะตอนเด็กเราก็แบบว่า พยายามพัฒนาปัญญาให้เรียนอยู่แถวหน้าเพื่อให้ได้สมุดหนังสือตำราเรียนแล้วก็ทุนการศึกษาฟรีนะคะ เพื่ออบอุ้มตัวเองให้พัฒนาไปสู่จุดที่ พัฒนาชีวิตได้นะคะ ก็ ต้องหาเงินค่ะหาเงินเพื่อ ให้ตัวเองมีเงินใช้นะคะมีกล้องถ่ายรูปข้าเจ้าก็เอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูปก็เก็บไปละ10 บาทในวัยเด็กนะคะแล้วก็ ฝึกภาษาอังกฤษ แล้วก็สอนเด็กๆถ้าพ่อต่างจังหวัดเมื่อก่อนนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเด็กต่างจังหวัดนะคะข้าเจ้าก็ได้มีโอกาสสอนเด็กๆนะคะเมื่อ น่าจะ30 ปีที่แล้วหรือ30น่าจะ30 20 กว่าปี30 ปี30 ปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่าข้าเจ้ายังเด็กอยู่ ก็ เก็บเดือนละ100ต่อคนนะคะก็น่าจะมีเด็กมาเรียนประมาณ 10-20 คนแล้วก็รับแปล ภาษาอังกฤษฉบับละ20 บาทถ้าคิดเป็นเงินปัจจุบันเงินเฟ้อ 8% ใช่ไหมคะก็น่าจะอยู่ประมาณ100 กว่าบาทในปัจจุบันนี้นะคะก็หาเงินเลี้ยงตัวเองได้นะคะ คือ เราไม่จำเป็นต้องเก่งแต่เราต้องพัฒนาความสามารถแล้วไป present ในที่ที่คนเขาต้องการเรามันก็จะมีคนที่แบบเห็นความสามารถเราอะค่ะแล้วก็เอาเราไปใช้งานนะคะถ้าคุณ ยังแบบ ไม่ได้ร่ำรวยคุณชีวิตยังไม่เข้าที่ค่ะมันจำเป็นมากๆเลยค่ะที่จะต้องมีคนมาส่งเสริมให้คุณข้าเจ้าก็ทำตามเหมือนที่ลีกาซิงสอนเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็เรียนรู้เรื่องหุ้นเรียนรู้เรื่องหุ้นก็อ๋อพอได้ก็ สอนค่ะสอนคนอื่นก็เก็บค่าสอน 2,000 บาทนะคะแล้วข้าเจ้าก็สอนจนกว่าเขาจะได้เงิน 2,000 บาทคืนมาค่ะก็เอาเงินมาจากตลาดหุ้นมาจ่ายแต่เขาต้องจ่ายค่าเจ้าก่อนเนี่ยค่ะไม่ได้ว่าเทรดหุ้นเก่งแต่เราก็ สอนได้